ความเจ็บยาสิได้ความไข่ยาสิมี
เทียนนะครับจาก
ท่านเป็นหมวกหมู่เจ้าประสงค์สิ่งแนวใด ขอให้ไหลมาโฮมดังใจประสงค์เจ้าเด้อพี่น้อง ลำดับต่อไปท่านจะได้ชมการแสดงชุดสืบสานตำนานบุญข้าวสากจากโรงเรียนปทุมวิทยากรเชิญชมค่ะ
ประเพณีบุญข้าวสาก ชาวอีสานเชื่อว่าในเดือน 10ของทุกปี ตามปฏิทินจันทรคติเป็นการทำบุญเพื่ออุทิศให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไป บางท่านว่าเป็นการทำบุญอุทิศกุศล ให้เปรตโดยมีเวลาห่างกันจากบุญข้าวประดับดิน 15 วัน ประเพณีนี้เรียกว่าบุญข้าวสาก พิธีทำบุญข้าวสากนั้น ชาวบ้านจะเตรียมอาหารชนิดต่างๆใส่ภาชนะหรือห่อด้วยใบตอง หรือใส่ฉลอมไว้แต่เช้ามืด พอรุ่งเช้าจะนำภัตตาหารไปถวายพระภิกษุสามเณรพอตอนสายจวนเพล ก็จะนำเครื่องไทยธรรมต่างๆที่เตรียมไว้ไปวัดอีกครั้ง โดยการถวายจะใช้วิธีการจับสลากหรือที่เรียกกันว่า สลากพัด นอกจากนี้ ชาวบ้านยังนำห่อหรือฉลอมไปวางไว้ตามบริเวณวัด พร้อมจุดเทียนและบอกกล่าวให้ญาติมิตรผู้ล่วงลับไปให้มารับเอาอาหารก่อนจะมีการฟังเทศน์ฉลองข้าวสาก และกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เปรตและญาติผู้ล่วงลับไป เพื่อให้ครอบครัวของตนอยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง ปราศจากโศกโรคภัยทั้งปวง
ซึ่งวัดศรีประดู่นะคะก็ได้ประกอบเรื่องราวในเนมิราชชาดกในทศชาติชาดกตอนเนมิราชของสวรรค์และเป็นการถวายอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยนะคะ
ครับผมก็ขอฝากนักท่องเที่ยวครับ โอกาสนี้มาเยือนอุบลราชธานีแล้วต้นเทียนพรรษาจบๆงามๆทั้งนั้นครับอย่าให้พลาดสายตาอย่าให้พลาดโอกาสครับมีกล่องถ่ายรูปเฝ้าถ่ายไว้ครับเป็นที่ระลึกครับผมว่าต้นเทียนพรรษาจากชุมชนวัดศรีประดู่เป็นต้นเทียนพรรษาอีกประเภทหนึ่งที่พี่น้องประทับอกประทับใจนะครับ
ค่ะและขบวนฟ้อนนะคะที่จะเข้ามาร่วมสืบสานตำนานบุญข้าวสากนะคะมาจากโรงเรียนปทุมวิทยากรขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเสมอสร้อยคำท่านรองสุมาลีฝักบัวรวมทั้งคุณครูการจนีประสาทธรรมคุณครูละมุนธนคุณคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจากโรงเรียนปทุมวิทยากรทุกท่านนะคะรวมทั้งนักแสดงทั้ง 80 ชีวิตนะคะจะมาแสดงวิถีชีวิตซึ่งเป็น 22 คลอง 14 บุญประเพณี ของชาวอีสานสืบสานตำนานบุญข้าวสากซึ่งประเพณีบุญข้าวสากชาวอีสานเชื่อว่าในเดือน 10ของทุกๆปีตามปฏิทินจันทรคติเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ญาติที่ล่วงลับไปบางท่านเชื่อว่าเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้เปรตซึ่งมีระยะเวลาห่างจากบุญข้าวประดับดินเวลาประมาณ 15 วันนะคะซึ่งพิธีการนี้ในการทำบุญค่ะชาวบ้านจะเตรียมอาหารคาวหวานชนิดต่างๆมาใส่ภาชนะหรือห่อด้วยใบตองหรือฉลอมตั้งแต่เช้ามืดนะคะพอรุ่งเช้าก็จะได้นำภัตตาหารไปถวายพระภิกษุสามเณรพอสายก่อนเพลจะนำอาหารที่เตรียมไว้ไปวัดอีกครั้งโดยการถวายโดยการจับสลากหรือเรียกว่าสลากพัดนอกจากนี้ยังนำฉลอมไปวางไว้ตามบริเวณวัดพร้อมจุดเทียนบอกกล่าวให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้วมารับเอาอาหารที่ตนเองและครอบครัวได้นำมาเตรียมไว้ให้นะคะจากนั้นจะมีการฟังเทศน์ฉลองข้าวสากกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเปรตและญาติที่ล่วงลับไปแล้วเพื่อให้ครอบครัวมีความสุขมีความอยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองปราศจากโรคภัยทั้งปวงด้วยค่ะ
ครับสำหรับโรงเรียนปทุมวิทยากรนะครับนอกผู้บริหารสถานศึกษานะครับท่านผู้ช่วยการเสมอสอยถ้ำนะครับผู้สอนการแสดงนะครับนางกัญจนีประสานพัฒน์นางละมุนธนาคุณและคณะคุณครูบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนปทุมวิทยากร ผู้ถือป้ายสถานศึกษานางสาวสุภมาศดวงมาล่านายวรวิทย์กันกาผู้ถือป้ายการแสดง นางสาวเบญจพรศรีค่ายและก็นายกรสกุลศรีโสภาครับ
ตอนนี้นะคะท่านผู้อำนวยการเสมอสร้อยคำก็มาอำนวยการแสดงด้วยตนเองนะคะอยู่ข้างกระสอบน้อยนะคะที่เลี้ยงนาคน้อย ของวงโบราณโรงเรียนปทุมวิทยากรค่ะ สังเกตดูนะคะว่าชาวบ้านก็จะ
มีอย่างมาแน่ครับ
นำเครื่อง สังฆทาน
แสดงกันมีอย่างมาแน่ชุดสังฆทาน
มีกระติบข้าวมีปิ่นโตมีอาหารคาวหวาน
ครับ อยู่ในฉลองใส่อย่างครับ
ในฉลอมใส่แนวกิน
ครับ
เพื่อที่จะไปวางไว้ตามมุมต่างๆของวัดนำไปอุทิศถวายให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะคะได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
ครับ ครับ
ที่วัดในช่วงบุญข้าวสาก หลังจากบุญข้าวประดับดินแล้วนะคะ
นอกจากขบวนนี้แล้วนะครับนอกเหลืออีกประมาณ15ขบวนนะครับพี่น้องก็จะได้เบิ่งความสวยงามกันต่ออีกนะครับ เหลือ ประมาณ15ขบวนเนาะพี่น้องเนาะ มีทั้งต้นเทียนแกะสลักต้นเทียนติดพิมพ์ต้นเทียนโบราณครับ ประมาณ15ขบวนครับเตรียมจะอวดโฉมอวดความงามให้พี่น้องได้เบิ่งกัน อันนี้เป็นเทียนการแสดงในชุดแรกครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณเที่ยงพอดีพอดีนะครับเนาะ คิดว่าการแสดงชุดนี้คือสิแล้วนะครับบ่เกินบ่ายโมงครับ เบิ่งจนแล้วก็เนาะเขาจังเคลื่อนย้ายกันไปจุดอื่นนะครับอย่าเฝ้าลุกนะครับเด้อ เบิ่งจนแล้วซะก่อนอยู่เป็นหมู่กันซะก่อนครับอยู่เป็นหมู่กันซะก่อน
เพิ่นเห็นกระติบเข่าก็เป็นโตนี่แหละครับเพิ่นหิวเด้อนี่
หิวแล้ววะ
บอกเพิ่นจะให้พระได้ไหนครับเพิ่นจะไปถวายพระเด้ออย่าเพิ่นหิวเด้อนะครับ For your information, ladies and gentlemen, now you're joining the gracious dance from another local community, presenting to you another merit making activity. We call it บุญข้าวสาก บุญ means merit making, ข้าวสาก means the offering. So local people prepare a little bit in the temple, but they first offer it to the Buddhist monk, and then they leave some part of it for the people who have already passed away. What it means that the family who passed away will have a chance to take part to that. And so this kind of celebration will occur and happen 15 minutes after บุญข้าวประดับดิน So it's in the same period. Is that the food served for harmonious spirits, those that all the devotees will take place in the monastery, in the Buddhist temple. So you see there are some local people there carrying the little bamboo basket with sticky rice and a tray of food that what they're going to present to the monks, and then also they serve it for the spirits as well.
แสดงที่สวยสดงดงามอ่อนช้อยนะครับเนาะตามแบบศิลปะ อีสานบ้านเฮานะครับเบิ่งได้ในงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาอุบลราชธานี หมอลำม่วนๆค่ำๆจักหน่อยคือสิมีครับปีนี้บ่ทันเห็นอาจารย์แจ๋วเพิ่นฟ้อนเลยเด้ เพิ่นลงมาข้างล่างแล้วตัวละปกติเพิ่นสินั่งอยู่เทิงอัฒจันทร์เลยครับ
ท่านก็มีตะกร้าน้อยๆจะไปบุญข้าวสากเหมือนกันค่ะป้าแจ๋ว
จากชมพู่สีเสียอยู่ได้บ่ครับบุญขาวบ่ครับ
คิดว่าจะเป็นยา นะคะโรงเรียนปทุมวิทยากรนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสโรงเรียนหนึ่งในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1ดรโทเสริมนะคะก็นำโดย การ แสดงของนักเรียนการศึกษาที่อยู่ในสังกัดนะคะและปีนี้นะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านผู้แสดงนะคะที่ท่านจะไปดำเนินการส่งข่าวสาร กับสำนักของท่านนะคะก็สามารถเชิญได้เลยนะคะว่าที่เป็นที่การศึกษา ดรโทเสริมนะคะ พร้อมกับ
นานบุญข้าวสาก นำโดยท่านผู้อำนวยการ ท่านเสมอไส้คำท่านรองสุมาลีฝักบัวคณะครูอาจารย์โรงเรียนวิทยากรทุกท่าน ประเพณี2 เดือน ในชุดนี้ชื่อชุดว่าสืบสานตำนานบุญข้าวสาก ยาสิไลลืมถิ่นมูลมั่งแต่ขังเก่า ยาสิลืมหีดเข้าค้นเถ่าคนสั่งสอน หลอนว่ากายภายหนาสิคะนิ่งหาสิได้จม กายไปใส มันสิขึ้นเข้าเก่าเดิม ให้ซอยเสริมเติมแต้ม แนมหามาขึ้นคอก แปลงระบอบแบกเอื้องให้เฮี้ยงหุ่มอยู่กับถอยพี่น้องเด้อ ขบวนพันริ้วขณะนี้นะครับเป็นขบวนรำของโรงเรียนปทุมวิทยากร ในชื่อชุด ตำนานสืบสานบุญข้าวสาก ประเพณีบุญข้าวสากชาวอีสานเรียกว่า ในเดือน 10ของทุกปีตามปฏิทินจันทรคติ เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับ บางท่านเชื่อว่าเป็นการอุทิศส่วนกุศล
Before he had invited. This small difference อธิษฐานมา Oh, his rooted and self.